สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Namtharn Channel ตอนนี้น้องน้ำอยู่ที่จังหวัดลพบุรี วันนี้น้องน้ำจะพาเพื่อนๆมาชมทุ่งทานตะวันกันนะคะ ตามน้องน้ำมาเลยค่ะ วันนี้น้องน้ำจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวันที่ไร่วิชาญค่ะ ไร่วิชาญตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สามารถนำทางโดย Google Map ได้เลยนะคะ ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วนะคะ บริเวณทางเข้ามีร้านค้าหลายร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ ชมทานตะวันคนละ 20 บาทนะคะ เข้าไปชมกันเลยค่ะ ไร่ที่น้องน้ำมาชื่อว่าไร่วิชานะคะ วันนี้อากาศหนาวเสียงน้องน้ำก็จะแหบหน่อยนะคะเพราะน้องน้ำเป็นภูมิแพ้ค่ะ แต่ดูบรรยากาศรอบข้างน้องน้ำสิคะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้อากาศตอนเช้าค่อนข้างเย็นและมีลมแรงค่ะ หน้าน้องน้ำบานเหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปข้างในกันค่ะ ดอกทานตะวันสวยงามมากเลยค่ะ ทานตะวันที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ บริเวณสองข้างทางก็จะมีทานตะวันขึ้นงอกเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพาเพื่อนๆไปนั่งถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะมีทานตะวันขึ้นมาสวยงามมากเลยค่ะ ตรงข้างในนะคะก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้น้องน้ำพาเพื่อนๆมาดูภาพมุมสูงของทุ่งทานตะวันกันค่ะ เพื่อนๆดูสิคะรอบตัวน้องน้ำเป็นทานตะวันทั้งนั้นเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีภูเขาด้วยค่ะ วันนี้น้องน้ำมาตั้งแต่7 โมงเช้า คนน้อย แดดไม่ค่อยแรง ถ้าเพื่อนๆจะมา น้องน้ำแนะนำให้มาตอน7 โมงเช้านะคะ วันนี้น้องน้ำได้มาเที่ยวทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรี ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวและถ่ายรูปกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย